เดี๋ยวพิมจะมาตอบคำถามสั้นๆสักสามคำถามนะคะ ต่อไปก็อาจจะมีคลิปตอบคำถามแบบนี้ออกมาเนาะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะเวลาที่พิมพ์พิมพ์ข้อความตอบคำถามอะค่ะ มันตอบได้ไม่ค่อยครอบคลุมหรอก เพื่อที่ว่าจะได้ไขข้อข้องใจหรือว่าปัญหาที่เพื่อนจ๋าเจออยู่นะ เอ่อ เรื่องแรกช่วงนี้พิมพ์จะลงคลิปบ่อยเรื่องสีเหลืองใช่ไหมคะ ก็มีเพื่อนจ๋าถามมาว่าสีเหลืองนะผสมยังไง เพื่อนจ๋าไม่ต้องไปปวดหัวคิดเลย สีเหลืองตามในคลิปหรือในภาพที่พิมพ์ลงไปก็คือสีเหลืองของวุ้นบ้านครูพิมพ์ ซึ่งอยู่ในชุดหกสีที่พิมพ์ขายให้กับเพื่อนจ๋าไปนะคะ เอ่อ วิธีการก็คือเพื่อนจ๋าหยดมากหยดน้อยก็จะได้เฉดสีที่แตกต่าง อันนี้คือข้อดีของการใช้สีของพิมพ์เลยทุกคน คือในหนึ่งขวดน่ะเพื่อนจ๋าสามารถปรับเฉดได้ เป็นสีพาสเทล เป็นสีวินเทจ หรือว่าปรับให้มันเข้มอ่อนได้ เอ่อ สะดวกมากๆเลย เพราะฉะนั้นน่ะ เพื่อนจ๋าไม่ต้องไปผสมเองแล้วค่ะ ซึ่งคลิปการหยด แล้วก็ผสมหยอดลงไป เดี๋ยวเย็นๆค่ำๆวันนี้เดี๋ยวพิมพ์ลงให้นะคะ ก็ที่เพื่อนจ๋าเห็นอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าครูพิมพ์หยดสีประมาณไหนอะไรประมาณนั้น แต่ว่าทดลองด้วยตัวเองก็จะจะได้ทราบด้วยเนาะ ก็เริ่มจากสีน้อยๆไปก่อนค่ะ ปรับจนกว่าจะได้สีที่ต้องการ เพราะฉะนั้นสีชมพูก็เหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็จะมีมีภาพคลิปสีชมพู วุ้นสีชมพูเพื่อนจ๋าก็ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้เลยค่ะ เรื่องการใส่แป้ง เพื่อนจ๋าสงสัยพิมพ์ไม่แน่ใจว่า เออ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจ๋าได้ข้อมูลมาจากใครจากที่ไหนที่ว่าทำวุ้นกะทิแล้วให้ต้องใส่แป้งอะไรเงี้ย เออแต่ถ้าถามพิมพ์จริงๆพิมพ์เคยทำคลิปตอบเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ การผสมแป้งลงไปไม่ว่าเอ่อจะเป็นแป้งข้าวเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นน่ะ เป็นวิธีการ ไม่ได้หมายความว่าที่สิ่งที่เอ่อท่านอื่นเขาสอนเขาบอกจะผิดนะคะ อันนั้นเป็นวิธีการก็คือถ้าเพื่อนจ๋าผสมแป้งลงไปด้วยก็อาจจะช่วยให้เอ่อวุ้นหรือกะทิอะค่ะ ในส่วนของ เอ่อเขาเรียกอะไรอะวุ้นไม่แยกชั้นนะคะทุกคน คือมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเป็นเรื่องของน้ำมันกับน้ำ เอ่อการใช้แป้งผสมลงไปเราเรียกมันว่าเป็นวิธีการแล้วกันเนาะแต่ว่าวิธี วิธี วิธีไม่ให้มันแยกชั้นที่พิมพ์บอกเพื่อนจ๋าอันนี้เราเรียกเทคนิคแล้วกันเนาะมันจะได้แยกกัน เพราะว่าวิธีการกับเทคนิค อันนี้คือเทคนิคในวุ้นกะทิของเพื่อนจ๋าไม่ต้องผสมแป้งอะไรเลย แต่เพื่อนจ๋าต้องใช้เทคนิคตามที่พิมพ์ทำให้ดูนะคะทำยังไงให้เขาไม่แยกชั้น ก็คือเพื่อนจ๋าต้องรอให้น้ำวุ้นอุ่นๆก่อนแล้วค่อยเทลงไปในพิมพ์ อย่างเช่น เป็นวุ้นถาดหรือว่าวุ้นตัวปอนเนี้ย เพื่อนจ๋าก็จะต้องเอ่อพักเขาไว้ให้เขาอุ่นก่อนนะคะ อย่าใช้ตอนร้อนจัด เพราะถ้าเทลงไปตอนร้อนจัดอะแล้วไปทิ้งเขาไว้น่ะ ยังไงเขาก็แยกชั้นทุกคน แต่ว่าเรารอเขาอุ่นก่อนใช้งานนะคะ เรื่องนี้ก็จะช่วยลดปัญหาวุ้นคายน้ำได้ด้วย แล้วก็วุ้นจะไม่แยกชั้นนะคะ ทำยังไงล่ะคะ รอยังไงล่ะคะครูพิมพ์เพื่อนจ๋าอาจจะคนบ่อยๆ แต่ถ้าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆอ่ะ ก็ปล่อยให้เขาอุ่นได้ค่ะ แต่ที่พิมแนะนำทุกคนให้ให้คนบ่อยๆน่ะ คือเราจะป้องกันไม่ให้บริเวณผิวหน้าเขาเซ็ตตัวด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บไว้ในหม้อหรืออะไรแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาอุ่นก่อนแล้วค่อยใช้งานแบบนั้นก็ได้นะ เทลงไปในตัวปอนอะไรเงี้ย วุ้นเขาก็จะไม่แยกชั้นกันเนาะ อันเนี้ยเทคนิค เราเรียกมันว่าเทคนิคเนาะ ส่วนที่เอ่ออาจจะมีคนแนะนำหรือหรือคนทำขนมท่านอื่นเขาแนะนำอันนั้นเป็นวิธีการนะคะ ก็อาจจะสะดวกสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดยืนของวุ้นพิมพ์น่ะ คือพิมพ์เป็นขนมเพื่อสุขภาพ พิมพ์ไม่อยากใส่แป้งทุกคน พอเถอะกะทิกับน้ำตาลก็พอแล้วนะคะ กะทิน้ำตาลเกลือเนี่ยสามอย่างนี้เพื่อนจ๋าควบคุมให้ได้ แล้วมันคือขนมเพื่อสุขภาพจริงๆ แต่ถ้าเพื่อนจ๋าจะไปเพิ่มแป้งเข้าไปอีก เพื่อนจ๋าจะใส่คาร์โบไฮเดรตลงไปอีกทำไม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถามว่าพิมพ์แนะนำยังไง พิมพ์พิมพ์ไม่แนะนำให้ใส่แป้ง ไม่ต้องใส่หรอก เดี๋ยวไม่อร่อยนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะคะ เรื่องการเก็บอุณหภูมิ อันนี้ก็จะมีคลิปเฉพาะที่แนะนำแบบละเอียดเลยเรื่องของการเก็บรักษาอุณหภูมิน้ำวุ้นไว้ไม่ให้เขาเซ็ตตัวระหว่างเราทำงานนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเร่งรีบเกินไป อ่อ พิมพ์เคยลงคลิปบอกให้ไปแล้ว ถ้าค่อนข้างละเอียด แต่ว่าถ้าสรุปคร่าวๆก็คือเพื่อนจ๋าต้องหาอุปกรณ์ที่มาช่วยเรื่องเก็บรักษาอุณหภูมิน้ำวุ้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นแก้วเยติ เป็นกระติกน้ำ เป็นกระบอกน้ำ หรือว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวแบบที่พิมพ์ใช้ก็ได้เนาะ พิมพ์ใช้หม้อหุงข้าวที่มี เอ่อ ระบบอุ่นทิพย์อะค่ะ อ่า แค่เสียบปลั๊กไว้เฉยๆไว้ที่วอร์มนะคะ เพื่อนจ๋าไม่ต้องไปกดคุกนะ เดี๋ยวมันเดือด <laughs> ไม่ต้องไปกดคุก เดี๋ยวมันรู้ตัวอีกทีบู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 แล้วแค่เสียบปลั๊กไว้ที่ เอ่อ วอร์มหรือว่าอุ่นไว้นะคะ เพื่อนจ๋าก็ทำงานได้ยาวๆแบบชิลๆแล้วก่อนการใช้งานก็โคเลโคเลเขาหน่อย เพราะว่าน้ำวุ้นกะทิเวลาเขาลงไปอยู่ในภาชนะอะไรนานๆเนี่ย โอกาสที่เขาแยกชั้นมันก็มี เราก็คนให้เขาเข้ากันก่อนแล้วค่อยตักออกมาใช้งานนะคะ อืม ก็เอ็นดูเลยบางคนถามคำถามมาค่อนข้างจะเป็นคำถามที่พิมพ์ทำคลิปตอบไปหมดแล้ว แล้วบางทีพิมพ์แต่ไม่มีเวลาตอบ บางทีคลิปเก่าๆอ่ะพูดไว้ดีแล้ว มาทำคลิปสอนใหม่พูดติดๆขัดๆยิ่งช่วงนี้แบบว่าเหมือนสติปัญญาสมองพิมพ์มันมันไม่มันไม่ได้เรื่องเลยเพื่อนรัก มานั่งสอนใหม่พูดใหม่แล้วก็เอ๊ะเราเคยพูดไว้ดีแล้วนะอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองย้อนกลับไปดูกันนะคะ ไม่ใช่ว่าทำคลิปใหม่ให้ไม่ได้ทำได้ แต่ว่าบางทีอะถ้าคลิปเก่าเราสอนเอาไว้ละเอียดดีแล้ว เราก็อยากให้เพื่อนจ๋าได้ไปเก็บเกี่ยวเอาความรู้ตรงนั้นเนาะก็วันนี้สามคำถามสั้นๆสั้นไหมเนี่ยเจ็ดนาทีตายแล้ว โอเค เดี๋ยวพิมพ์รีบไปทำงานก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนจ๋ามีคำถามคอมเมนต์มาสอบถามไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์จะมาทำคลิปตอบแบบนี้ แต่ถ้าทำคลิปตอบเป็นวิธีการทำให้เพื่อนจ๋าดูได้เลย เพื่อเป็นตัวอย่างในการทำงาน ถ้าทำได้เดี๋ยวพิมพ์ทำให้นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้าพิมพ์ เอามือปิดหน้าไว้ก่อนก็ได้ตอนฟังพิมพ์ตอบคำถามเนาะ รักทุกคนเนอะบ๊ายบาย